ขึ้นต้นประโยคมาจริงๆอาจารย์ชอบมาก
พวกเราได้แง่คิดใหม่ๆ ให้สิ่งดีๆกับสังคมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
เราจะมีเส้นทางที่เขาจะสามารถ suggest มา แล้วเราก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่คอยคัดกรองประมาณ 20 คน
โครงการนี้ที่ช่วยเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวผมหลาย ๆ อย่างสำหรับคนอื่นนะครับมันอาจจะดูธรรมดาหรือปกติแต่สำหรับผมมันล้ำค่ามากเลยครับขอขอบคุณจากใจครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการKLADEE Variety กับโครงการ Wake Up Media เด็กยุคใหม่สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ครั้งที่ 4 กว่า 7 เดือนกับการเริ่มต้นสร้างเพจ ผ่านมาสู่รอบชิงชนะเลิศ ซึ่งเมื่อเทปที่แล้วเราก็ได้เห็นน้องๆ ได้นำเสนอผลงานเพจ ต่อคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อหา The Winner เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่จะได้รับรางวัลกับทริปทัศนศึกษาอย่างทวีปยุโรปยกแก๊ง และวันนี้ค่ะ ก็เป็นวันที่ทุกคนรอคอยว่าทีมไหนที่จะได้รับรางวัลอันสูงสุดนี้ค่ะ ไปร่วมลุ้นและให้กำลังใจพวกเขากันเลยค่ะ ว่าทีมไหนที่จะได้รับรางวัลอันสูงสุดนี้ ไปชมกันเลยค่ะ ไปเลย หลังจากได้ฟังประกาศผลของผู้เข้ารอบ 10 ทีมสุดท้ายแล้ว น้องๆทั้ง 10 ทีม จะต้อง present เพจของตัวเองต่อหน้าคณะกรรมการตามลำดับของการจับฉลากค่ะ เราไปติดตามบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ ว่าน้องๆทีมไหนมีแววได้ไปยุโรปกัน ไปกันเลย
สำหรับรายการ JR นะเจ๊ก็มีรายการเช่นเดียวกันเป็นรายการไลฟ์สดนะคะ ที่ชื่อว่า คุยต่อไม่รอนะ with JR นี่นะคะ รายการนี้นะเจ๊นะคะจัดทำเพื่อให้เทคนิคและเก็บความรู้ต่างๆ
สุดท้ายเนี่ยผมจะขอขอบคุณโครงการนี้ที่ช่วยเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวผมหลาย ๆ อย่างสำหรับคนอื่นนะครับมันอาจจะดูธรรมดาหรือปกติแต่สำหรับผมมันล้ำค่ามากเลยครับขอขอบคุณจากใจครับ
ไอความหลากหลายอาหารมากมายในร้านข้าวแกงของเราเนี่ยอะไรที่คิดว่าเป็นตัวชูที่สุด อะไรที่คิดว่าจะดึงคนมากินข้าวแกงร้านเรา
พวกเราพยายามทำคอนเทนต์ทำวิดีโอทุกคลิปทุกรูปภาพเนี่ยอย่างตั้งใจและเต็มความสามารถตั้งใจทำเพื่อที่จะให้ผลตอบรับมันออกมาดีที่สุดผมคิดว่าทุกวิดีโอทุกคอนเทนต์เราเนี่ยเราตั้งใจทำทุกคอนเทนต์เลยครับผมคิดว่าทุกวิดีโอเป็นจานหลักของเราได้หมดเลยครับ
สุดยอดไปเลยค่ะ ขอให้น้องๆทำเพจให้สุดความสามารถแบบนี้ไปตลอดนะคะ พี่แนนเป็นกำลังใจให้ค่ะ นี่แค่เพจแรกของทั้งหมด 10 เพจนะคะ ได้เห็นอะไรเจ๋งๆจากน้องๆเยอะเลย เพราะฉะนั้นตั้งใจดู ตั้งใจฟังกันนะคะ พี่แนนไม่รอช้าไปต่อเลย
โอ้ยเพื่อนๆทำไงดีเนี่ย วันนี้ไปเรียนเคมีมาไม่รู้เรื่องเลย
เป็นอะไรถึงอารมณ์เสียเชียว นั่นแหละ
ก็วิชาเคมีนะสิ เรียนทั้งวันก็ยังไม่รู้เรื่อง แถมพรุ่งนี้ต้องสอบแล้วเนี่ย
ซึ่งเพจนี้เป็นเพจที่จะนำเสนอเกี่ยวกับการสรุปเนื้อหาในระดับชั้นมัธยมศึกษาให้เข้าใจง่ายมากขึ้นผ่านคำว่า short note
ดูสิ สรุปเนื้อหาได้เข้าใจง่ายมากเลย สีสันก็สวยด้วย แถมโครงการดีๆก็มีเพียบ
ไอเดียบรรเจิดไปเลย น่าดีใจแทนคุณครู อาจารย์ที่พาลูกศิษย์มาเข้าร่วมโครงการ Wake Up Media เด็กยุคใหม่สื่อสารอย่างสร้างสรรค์จังเลยค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าผู้ผลักดันเบื้องหลังรู้สึกอย่างไรบ้าง ทางรายการKLADEE Varietyไม่พลาดค่ะ จัดมาให้อยู่แล้ว ไปฟังความรู้สึกของผู้อยู่เบื้องหลังกันเลยค่ะ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม โดยเฉพาะการใช้สื่อโซเชียลมีเดีย ควรจะใช้แบบสร้างสรรค์
นะคะให้คำปรึกษาแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาในการทำงานนะคะเด็กเขาก็จะได้มีความตั้งใจแล้วก็จะได้มอบสิ่งดีๆให้กับสังคมอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือรู้สึกว่าเราได้ฝึกความรับผิดชอบและความมีวินัยมากขึ้น ให้สิ่งดีๆกับสังคมอย่างเงี้ยค่ะ
สามารถทำยังไงให้เนื้อหามันลึกขึ้นได้
เอาผลจริงๆอะค่ะของการทำสิ่งนั้นนะคะมาพยายามสื่อให้ลูกเพจเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัวค่ะแม้กระทั่งเรื่องของการให้อย่างเงี้ยค่ะ
No matter where you're from, no matter what you do, no matter who you are, but we are family, we are uncommon unique. จะดีไหมครับ ถ้าเกิดว่าเพจที่พวกเราติดตามอยู่ในทุกวันนี้ ไม่ใช่เพจ ไม่ใช่แค่เพจที่เราใช้รับข้อมูลข่าวสารทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อเปลี่ยนแปลงในสังคม เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ ถ้าเป็นเพจแบบนั้นคิดว่าจะดีไหมครับ
อยากรู้ว่าบริหารยังไงกรองคอนเทนต์ออกมายังไง
เราจะมีออฟฟิศของเราก็คือเราสร้างเว็บไซต์ที่เป็นออฟฟิศของเราก็คือเป็น e-office ขึ้นมาเลย ซึ่ง e-office เนี้จะช่วยเราในการบริหารจัดการในการเตรียมงานในการเข้างานต่างๆอะไรต่างๆนานาทำให้งานเราค่อนข้างเร็ว เราได้โอกาสเราได้มาแข่ง เราคิดว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณมีสิทธิ์ที่จะใช้สื่อในทางที่ดี คุณมีสิทธิ์ที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆในสื่อได้ แล้วก็ใช้สื่อในทุกๆวันเนี่ยให้เป็นประโยชน์แก่คนรุ่นใหม่ได้ครับผม
จะเห็นได้ว่าน้องๆแต่ละทีมมีมุมมองแนวคิดอย่างสร้างสรรค์ เพื่อที่จะทำให้สื่อด้านบวกนั้นค่อยๆเติบโต ค่อยขยายเข้าไปในโลกที่ไร้พรมแดน ในนิยามของคำว่าโซเชียลมีเดียยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ ตอนนี้ใกล้จะครบ 10 ทีมแล้ว เราไปลุ้นกันต่อเลยค่ะ
เราเชื่อว่าทุกอย่างมีหลายด้านครับข่าวก็เหมือนกัน เรื่องราวก็เหมือนกัน แต่ละประเด็นบางประเด็นคนอาจจะไม่เคยได้ยิน ไม่เคยรู้ถึงมันเลยด้วยซ้ำอาจจะเป็นเพราะว่าเขา มองข้ามมันไป หรือว่าตัวสื่อเองมองข้ามไปแล้วก็ไม่ได้เอามานำเสนอ
เวลาที่มีข่าวลือบางอย่างกระจายไปทั่วโซเชียลมีเดียไทยค่ะ ด้วยความที่ว่าบางครั้งเราอาจจะเสพสื่อแบบไม่ได้มีสติ หรือไม่ทันได้วิเคราะห์ถึงความเป็นจริงเบื้องหลังเรื่องนั้นๆ
อยากจะฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังแข่งรายการนี้พร้อมกับเราอยู่นะคะว่าสู้ๆถึงแม้ว่าผลตัดสินจะเป็นยังไง เราจะชนะหรือเราจะแพ้อยากให้ทุกคนเนี่ยดำรงความคิดที่คุณกำลังทำเพจนี้อยู่อะสืบเนื่องต่อไปเพื่อเป็นกระบอกเสียงกระบอกเสียงหนึ่งแต่สำหรับเพจเราเนี่ยค่ะไม่ว่ารายการนี้จะจบลงไปยังไงเพจเราก็ยังคงมีอยู่แน่นอนค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ Wake Time Story ค่ะ
สำหรับตอนนี้น้องๆก็ present ครบทั้ง 10 ทีมแล้วค่ะ ภารกิจที่หนักใจต่อไปก็ตกไปอยู่ที่คณะกรรมการค่ะ เราไปชมบรรยากาศการรวบรวมคะแนนของคณะกรรมการกัน ว่าจะตึงเครียดกันขนาดไหน ตามพี่แนนมาเงียบๆ ห้ามรบกวนคณะกรรมการนะคะ
ในฐานะเป็นกรรมการหนักใจมากค่ะ เพราะว่าแต่ละทีมเก่ง แล้วก็มีความแตกต่างหลากหลายคราวนี้ ปัจจัยในการให้คะแนนมันก็จะมีหลาย ๆ ด้าน จริง ๆ แล้วอยากให้ทุก ๆ ทีมได้รางวัลหมดนะคะ แต่ว่า ทีมที่ได้ก็จะเฉียดฉิวกันไปในแต่ละด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่อยากแนะนำก็คือหลาย ๆ คนเริ่มพัฒนามาดีแล้วทำให้เพจเป็นที่น่าสนใจ บางครั้งความดีไม่ใช่เรื่องที่คนจะเห็นว่าอยากทำแต่การพัฒนาเพจให้คนเห็นว่าความดีมันเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยเป็นอะไรที่ท้าทายก็อยากฝากน้องๆไว้ค่ะ
ต้องบอกว่ากว่าน้องๆจะผ่านมาถึงรอบ 10 ทีมสุดท้ายแบบนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เพราะทุกทีมต้องเสียสละเวลาว่างของตัวเอง มาทำเพจเพื่อผลิตสื่อสีขาวบนโซเชียลมีเดียให้ปังที่สุด ซึ่งเราก็ได้เห็นมุมมองของเยาวชน ต่อการใช้โซเชียลมีเดียอย่างหลากหลาย และสร้างสรรค์กันมากๆ ถึงแม้ว่าวันนี้จะมีทีมที่ไม่ได้รับรางวัลกลับไป แต่อย่างน้อยค่ะ นี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่ดีให้กับน้องๆทุกทีม ได้มีพื้นที่ในการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ค่ะ และแล้วนี่ก็ถึงเวลาประกาศผลครั้งสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ ว่าน้องๆทีมไหนจะเป็นผู้ชนะเลิศ พาทีมไปยุโรปยกแก๊ง ไปชมบรรยากาศการประกาศผลพร้อมๆกันเลยค่ะ
รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมไหนครับทีมไหน ทีมไหนครับ รางวัลชนะเลิศระดับประเทศของการ Wake Up Media เด็กยุคใหม่สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ได้แก่ ทีมเพจ Uncommon Unique Variety ครับผม ข่าวสารบ้านเมืองจากการปัญญาพิพัฒน์นนทบุรี
อันดับแรกเลยก็รู้สึกทึ่งในความสามารถของเยาวชนคนรุ่นใหม่มากๆที่เขาพยายามที่จะถ่ายทอดสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาได้มีความพยายามทำมาตลอด 3-4 เดือนที่ผ่านมานะคะมาสู่เพจที่เขาสร้างขึ้นเป็นการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ก็ในฐานะกรรมการคนหนึ่งก็รู้สึกว่าโครงการนี้มีพัฒนาการมีความก้าวหน้าของโครงการมากขึ้นนะคะแล้วก็การแข่งขันก็เข้มข้นขึ้นค่ะจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะสร้างสื่อสร้างสรรค์เข้ามาในสังคมเนี่ยมันเป็นเรื่อง ท้าทายแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของการตามกระแส แต่พอมาบอกว่าสื่อสร้างสรรค์ปุ๊บเนี่ยมันมีงานที่ต้องทำมากยิ่งขึ้นเพราะนั้นก็ให้กำลังใจทั้งผู้จัดทำให้กำลังใจทั้งผู้เข้าแข่งขันแล้วก็ทีมงานกรรมการด้วยค่ะ
น้ำตาไหล
น้ำตาไหลเลยกระโดดเลยเมื่อกี้
ใช่ คือดีใจมากๆเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้มองว่ามันเป็นการแข่งขันแต่เราดีใจที่เฮ้ยเขากรรมการเขาเห็นความพยายามเราดีใจที่เพื่อนทีมอื่นเข้ามา
ครับ
congrats เราว่าเราเหมาะสมที่จะได้รับเราดีใจที่ทุกคนที่เราร่วมกันมาเนี่ยเราได้อยู่ในจุดที่เรามีคุณค่าในวันนี้ในสิ่งที่เราทำเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราดีใจมากแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมามันไม่เปล่าประโยชน์แล้วมันทำให้น้ำตาเราไหลแบบไหลจริงๆเลยอะครับครับก็ในนามของประธานเครือข่ายจิตอาสา
ใช่
Uncommon Unique แล้วก็พวกเราจิตอาสา Uncommon Unique นะครับก็อยากจะขอบคุณโครงการ Wake Up Media ที่ได้เปิดประสบการณ์แล้วก็สร้างโอกาสให้กับเราในหลายๆด้านและเราก็สัญญาครับว่าในสิ่งที่เราได้รับเราจะทำตัวให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราได้รับและเราจะต่อยอดเพื่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมในอนาคตครับต้องขอบคุณ Wake Up Media 4 จริงๆครับ
สำหรับโครงการ Wake Up Media นะครับก็เป็นโครงการที่ทำมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ผลิตบุคลากรที่สร้างสื่อสร้างสรรค์ลงบนโซเชียลมีเดียโครงการในปีนี้เนี่ยจะสำเร็จไม่ได้เลยถ้าไม่มีน้องๆที่มีความฝันและมีความตั้งใจในการทำสื่อสร้างสรรค์เข้ามาในโครงการนี้นะครับเพราะฉะนั้นในปีหน้าบอกเลยว่าโครงการก็จะพัฒนา ให้น้องๆได้มีทักษะได้มีการทำสื่อสร้างสรรค์ได้อย่างดีมากยิ่งขึ้น เรามีวิทยากรนะครับที่มีความเชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของการทำสื่อ มีวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการ ฝึกฝนในการที่เราจะสามารถจะสื่อสารออกไปอย่างสร้างสรรค์ และนอกจากนี้เนี่ยโครงการนี้ก็อยากจะฝึกฝนให้น้องๆเนี่ยได้เป็นคนเก่งและคนดีไปพร้อม ๆ กัน เพราะฉะนั้นนะครับโครงการเราเปิดกว้างที่จะให้ทุกคนที่อยากจะทำสื่ออย่างสร้างสรรค์ และอยากจะฝึกฝนพัฒนาตัวเองไปพร้อม ๆ กัน ได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับ พี่ขอเชิญเข้ามาอยู่ในโครงการ Wake Up Media เด็กยุคใหม่สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ในซีซั่น5นะครับ แล้วก็เจอกันนะครับ ขอบคุณครับ
จบลงไปแล้วนะคะกับโครงการ Wake Up Media เด็กยุคใหม่สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ครั้งที่ 4 พี่แนนก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆเพจ Uncommon Unit ด้วยนะคะ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ได้ไปทัศนศึกษาอย่างทวีปยุโรปยกแก๊ง ส่วนทีมอื่นที่ไม่ได้รับรางวัลกลับไปก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ พี่แนนก็หวังว่าน้องๆจะยังคงรักษา และทำเพจของตัวเองต่อไป เพื่อให้โลกโซเชียลมีแต่สื่อสีขาวมากขึ้น สร้างศีลธรรมอันดีงาม ให้อยู่บนโลกโซเชียลต่อไปอย่างตลอดต่อเนื่องนะคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการKLADEE Variety ก็หมดลงแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย